มาครับ <coughs> มาครับผม มาครับ มาครับผม ไปครับผม อันนี้เราจะเปลี่ยนแผนบ้างนะท่านผู้ชม เพราะว่ารู้สึกเล่นเบี้ยสูงแล้วไม่ work อะ เพราะว่าเขาป้องกันได้อะเขารู้วิธีแก้เบี้ยสูงอะ ผมเล่นเป็นม้ามังกรดีกว่า นี่ทิมทิมทิมล่อให้เขาทิมลงมานะท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ทิมด้วย อ้าวลวนแล้วเรียบร้อยโดนเจาะแล้ว ไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ระยง ระยงระยางอย่างงี้พี่โคนชอบเดี๋ยวพี่โคนจะไหลแล้ว เดี๋ยวโคนไหลท่านผู้ชมไปครับโคนไหลอ่ะโคนเตรียมไหล โคนเตรียมไหล เขาก็พยายามบุกฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะบุกฝั่งนี้เดี๋ยวโคนขอขึ้นไปเหยียบที่สูงๆหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเรืออุดด้านขวาโอ้โหพี่ครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า เขากินเราแน่ หนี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  กินแน่นอนอ่ะ คือแน่นอนอ่ะดูแล้วมันกินแน่นอนอ่ะ มามามาม้วนมามาดิมาใครจะมาถึงก่อนกัน นั่นแน่ เอามาอุดว่ะไปครับโดด เอาสิ โดดตามนั่นแหละครับกินครับผม โดดเลยครับผม แบบโดดแรกเลยอ่ะ ถือว่ารู้งานนะครับ <coughs> แต้มที่ถูกก็คือต้องไม่กินนะครับ ถูกแล้ว ไปครับผม ทางนี้มีช่องโบเยอะ ท่านผู้ชมสังเกตว่าเขาเป๋นะ <coughs> คนเขาเป๋นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอม้วนมานิดนึงแล้วกัน ม้วนมานิดนึงนะครับ เพื่อที่ได้จะเอาเม็ดขึ้นอย่างนี้ แบบต่อเรือไปเลยไงเพราะว่าเราได้เปรียบ แล้วใช่ ไปครับผม เขาดันยันไว้ กินดีแม่ ดันยันเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาเบี้ยคู่นะท่านผู้ชมอย่างนี้ ผมรู้ว่าเขาไม่กินหรอก ถูกต้องต้องไม่กินนะครับ ไงต่อครับ คุณหนีอย่างไว ถ้าเราไหลไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคผมม้วนมานิดนึงนะท่านผู้ชม ไปครับเอาโคนขึ้น ตัวนี้ถ้าเราแยงเนี่ยเราจะเสีย2ถูกไหม โอเค แต่ว่าเราได้เปรียบทางหมากอยู่นะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอลองคำนวณก่อน ถ้าเราเอา เม็ดเนี่ยแยงโคนเขาจะต้องเอาโคนกิน แล้วผมก็จะต้องกิน กิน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  ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ โอเค ทำยังไงดีที่เราจะได้กิน2เดี๋ยวขอม้วนขอถอนก่อน เอาโคนออกก่อน ขอเอามาไปครับ ม้วนครับม้วนครับ ไปครับ โคนไปเหมือนเดิม ไปครับผม ไปครับ ไปครับ จะได้ไหมเนี่ย ถ้าผมโดดมาไปเขาจะต้องเอาโคนกินใช่ไหม กินมากินมาไม่ได้ว่ะตัวบุกหมด ถ้าตัวบุกหมดอย่างนี้ก็ ขอม้วนนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผม ว่าผมยอมเสียหมาหนึ่งตัวแรกกับไอเบี้ยตัวนี้2ตัวดีกว่าเนี่ยเบี้ยตัวนี้เขาอ่ะมันเป็นรูโบอยู่เนี่ย โอเคมาลุยเลยแล้วกัน ไม่ พูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอม้วนนิดนึง ไปเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวครับเตรียมตัว เฮ้ยหนีไปตานั้นเว้ยเฮ้ยงี้ก็ได้เปรียบเอาเลย กินเลยครับกินเลย ยังเลยได้จังหวะแล้ว กินเปล่า กินเปล่าได้เปรียบแล้วนี่นาเพราะว่าจังหวะขุนมันเราลุกกินเบี้ยได้พอดีไงท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ยอมกินว่ะ ไม่ยอมกินพี่ก็ไหลรัวๆแล้วล่ะครับอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลุกครับผม ไปแล้ว มาพี่ขึ้นได้แล้วแล้วก็ผูกเม็ดไว้ด้วยนะครับเผื่อเม็ดโดนสกรรม เฮ้ยต่อมาว่ะ ลูกกินโคนนี่เป็นไงเราชั่วอยู่แล้ว กินครับผม นี่ใจถึงเห็นไหมล่ะ เบี้ยขนานมาแล้วรอตั้งนานกว่าจะได้เบี้ยคู่ คุ้มฟุฟุ เสะแน่เสะแน่แน่มามามา เสะแน่แน่เสะแน่แน่ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรเนี่ย ผมเอาม้าไปอุดดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาม้าไปอุดก่อน เดี๋ยวขอเอาม้าอุดก่อนนะครับ นี่เอาม้าอุดนี้ จะไปกินเบี้ยสองเหรอไปครับดันเลยนี่ กินครับผม บูแล้วโคนบูอะไรทำอะไร หนีดิครับนี่โคนพริ้ว เขาต้องกินตัดโคนผมแน่เลยอะถ้าไม่กินผมก็จะทำอย่างนี้นี่ ตบมาครับตบมา ยอมแลกเว้ย ผมอยากกินฟรีอะ ผมขอกินม้าฟรีได้ไหมอะ นั่นรัวๆขอกินม้าฟรีหน่อยดิ เขาเอาม้ากินป่ะโอ้ยไม่ยอมเอาม้ากินด้วยว่ะ อยากกินม้าฟรีอ่ะ เอาเบี้ยฟรีแทนก็ได้ ปากกัน ช่องโหว่แตกแล้วแหละรู้สึก ค่ายน่าจะแตกแล้วล่ะครับ ยื้อยุดฉุดกระชากไปครับมาป้องกันเดี๋ยวผมจะเอาโคนสไลด์นะท่านผู้ชม ลูกกินม้าฟรี เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรวะ อ๋อแยงวะ ลูกกระบอย จนไม่นะ ยังครับผม ลูกอีกทีหนึ่งไม่ ไปครับผม นี่ ไปครับ ทำอะไรอะลุกเหรอลุกยืดชีวิตเหรอ ลุกยืดชีวิตใช่ไหมลุกอีกทีหนึ่งเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม เม็ดทะลวงครับ เม็ดจะลุกแล้วนะ เม็ดจะลุกแล้วเอาเลยลุกเลยตูมโอเคขอบคุณครับ